หนึ่งหนึ่งสี่สี่แพ็คลิงก์สวัสดีค่ะ ขอทราบหมายเลขเครื่องค่ะ
เก้าเก้าสามสามเก้าเก้าครับ
เก้าเก้าสามสามเก้าเก้าค่ะ
แหม่ม
แหม่ม
ยังไม่หายโกรธตั้มอีกเหรอ
ยังไม่หายโกรธตั้มอีกหรอ
ออกมาเจอกันหน่อยได้ไหมอะ
ออกมาเจอกันหน่อยได้ไหมอะ
แค่นี้แหละครับ
แค่นี้ล่ะครับ
อ่าไม่ได้ส่งข้อความนี่ครับคือผมบอกคุณนะครับ
จาก
ตั้มครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งสี่สี่แพ็คลิงก์สวัสดีค่ะ ขอทราบหมายเลขค่ะ
เก้าเก้าสามสามเก้าเก้าครับ
เก้าเก้าสามสามเก้าเก้าค่ะ
แหม่มพรุ่งนี้ตั้มไปออดิชั่นกับค่ายเพลงแล้วนะแหม่มมาให้กำลังใจตั้มหน่อยได้ไหมไม่เอาดีกว่าครับเปลี่ยนข้อความดีกว่าตั้มรักแหม่มนะรักมากๆด้วยขอเปลี่ยนอีกทีได้ไหมครับแหม่มตั้มยังอยากคบกับแหม่มอยู่นะตั้มคิดถึงแหม่มมากเลยอืมไม่เอาข้อความเนี้ยครับ
ขอโทษนะคะ ไปทบทวนคำพูดก่อนไหมคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ
ไม่เสียเวลาเลยครับพอดีผมว่าง
ค่ะ ตกลงจะเอาคำพูดไหนคะ
อืมไม่ส่งดีกว่าครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่าเป็นอันว่ากูโทรได้แล้วใช่ไหมตอนเนี้ยนะ
เจ๊ก
ทำไม
ขออีกทีนึงนะ
เลยนะได้เจ๊กให้สองทีนี่โอ้ยนี่นี่นี่
โอ้เจ๊กอะ
เอามานี่ให้กูโทรก่อนได้ไหมกูจะโทรไปสั่งแก๊สแก๊สมันหมดกูรอเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วไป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 กดเองโอ้ย
ฟ้ายังฟ้าอยู่นั้นฉันยังอยู่ฟ้ายังรู้แล้วเธอรู้อยู่บ้างไหมเธอคือความฝันของฉันสุดหัวใจก่อนท้องฟ้าจะสดใสฉันยังคอยเฮียจ้าบว่ะ
จะเพจแต่ละทีต้องวุ่นวายขนาดนี้เลยเหรอพี่
เออดิเป็นไงวะเขียนดีปะนี่มึงดูสัมผัสกูก่อน
สัมผัสเลยเหรอพี่ โคตรเชยเลยอะ
เฮ้ยไม่อะ
มันก่อนรุ่นพ่อแล้วเนี่ย
ใช่เหรอวะยังไงวะมันไม่อินเหรอวะ
โอ้อยากจะอินป่ะ มา
ขอทราบหมายเลขค่ะ
เก้าเก้าสามสามเก้าเก้าครับอ่าแหม่มครัช
แหม่มครับ
ไม่ไม่ใช่ครับครัชครับ
คลาส
ครัชครัช
คลาส สะกดได้ไหมคะ
คอควายรอเรือไม่หันอากาศชอช้างครับ
คอควายรอเรือไม้หันอากาศชอช้างค่ะ
ตั้มคิดถึงจุง
ตั้มคิดถึงจูง จูงใช่ไหมคะ
จุงครับจุง
จูงสะกดได้ไหมคะ
จอจานสระอูงองูครับจุงครับ แมมคิดถึง ตั้มไหมตั้มคิดถึงแมมฟรุ้งฟริ้งมาก
ตั้มคิดถึงแหม่ม เอ่อ
ฟรุ้งฟริ้งครับ
กุ้งกิ้งเหรอคะ
ฟอฟันนะครับรอเรือสระอีไม่โทงองูครับอ่านว่าอะไรครับ
ฟรุ้งฟริ้งค่ะ
เก่งมากครับจากตั้มครับ
ค่ะ จากตั้มค่ะ ขอบคุณค่ะ